สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผม Eternal Art ครับผมเกมที่มีชื่อว่า OMG 2 กันอีกเช่นเคยนะครับ part นี้เนี่ยก็จะมาแนะแนวเกี่ยวกับเลเวลดาวขุนพลต่อนะครับผมจะพูดให้หมดเลยครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผมก็มาดูกันก่อนเลย ดาวขุนพลเนี่ยหาได้จากง่ายสุดเลยนะผมจะยกตัวอย่างให้การเล่นของภารกิจสนามประลองนะครับผม สนามประลองเนี่ยผมจะแนะนำให้สู้วันละ30 ครั้งครับเช่นประมาณนี้นะเนี่ย30 ครั้งนะซื้อรอบไปเลยนะเดี๋ยววันนี้ผมเล่นไปละ70 รอบนะมันก็เลยแบบใช้ทองเยอะนิดนึงแต่จริงๆไม่เยอะขนาดนี้นะครับใช้ประมาณแค่20 ทองเท่านั้นนะผมก็จะได้มา3ทอง ได้ก็ได้มา30 ครั้งแล้วก็จะได้รางวัลของท้ารบนะครับเราก็จะสามารถรับหินคว้าดาวได้อันนี้คือได้ฟรีๆโดยที่เราไม่ต้องเสียเลยนะครับอันนี้คืออย่างแรกเนาะที่ผมจะแนะนำที่สามารถหาได้นะครับอย่างที่2ก็คือในร้านค้านั่นเองครับร้านค้านี่หาจากไหนนะครับร้านค้าขุนพลนั่นเองครับที่ผม refresh ให้ดูเห็นไหมมันจะมีอันนี้ขึ้นมานี่บอกว่าให้มองแค่2แถวบนครับผมแล้วก็ซื้อแค่เฉพาะตัวที่เราลงทับเท่านั้นนะครับ ปึ๊บเห็นไหมอันนี้มันก็จะได้มาปึ๊บปึ๊บ เลเวลขุนอะไรนะเลเวลขุนพลกับหินคว้าดาวเนี่ยมันก็ ต้องสันทัดกันด้วยนะถึงจะอัพเลเวลไปได้ไกลนะผมก็คือ ยิ่งเลเวลเราไปไกลเนี่ยหินคว้าสามารถไปได้ไกลกว่าเดิมอธิบายยังไงดีเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าในแบบส่งสนามกันเลยปึ๊บอ่ะ ดาวขุนพลนะครับผมเนี่ยถ้าเราปลดมาใช่ไหมไอ้คุณสมบัติพื้นฐานเนี่ยบวก 2% แต่ว่ารอบนี้มีโอกาสตีแตกแล้วผมไม่เหมือนอุปกรณ์ที่ผมพูดไปใน part ที่แล้วนะ part ที่แล้วนี่ <laughs> โอกาสตีไม่มีวันแตกนะแต่อันนี้คือเลเวลตัวละครเนี่ยเลเวลดาวขุนพลเนี่ยมันมีตีแตกนะทุกคนโอกาสสำเร็จ 20% นะผมในการตีเนี่ยมันจะบวกเลยขึ้นไปขั้น 55 นะผมจริงๆเนี่ยผมไม่ได้เล่นตัวนี้แบกไงมันก็เลยแบบบวกช้าขึ้นมานิดนึงจริงๆเลขตัวนี้แบบนี้เพิ่งอัพขึ้นมาเป็น54นะ เมื่อ54เนี่ยคือบวก status ค่อนข้างที่เยอะนะเพราะว่าอันสุดท้ายนี่มันบวกเป็นทีละ 2% 2% 2% นะถือว่าเยอะพอสมควรอุ้ยอันนี้ได้ทุกคนแป๊บนึง <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปยึดเมืองโชว์ปึ๊บ อันนี้โอ้อะไรวะเนี่ย ไอ้ก็ได้มั้งอันแรกเลยหน้าแรกแม่ง <laughs> ปึ๊บ ปั๊บปั๊บ ตอนนี้พลังทีมตัวหลักผมอยู่ที่2.5 ล้านนะน่าจะ2.6 ล้านนะเดี๋ยวผมส่องใส่ของเบงอยู่ ของเบง เพราะว่าผมก็เล่นของเบงกันนะแต่ว่าผมจัดทีมก่อนไว้เพราะว่าขี้เกียจสลับ <laughs> เดี๋ยวดูแป๊บ ปึ๊บ เพราะมันจะบวกไปใช้งานวงแสงได้ครับก็เลย damage ก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกครับ2,600,000นะ ไหนดูดิ2,670,000 2,670,000ประมาณนี้ป่ะ damage ก็จะขึ้นมาอีก30,000นะดูดิ เพราะว่ามันถ้ายิ่งเราใส่ตัวแดงเยอะนะพลังมันก็จะเพิ่มขึ้นเยอะนะผม โอเคกลับคืนนะผมเพราะว่าเราเล่นเน้นตีมังกรช่วงนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะว่านี่ไงเราเสียไปกับไอ้โม่ไอ้ เสือดาวของเราที่มันแจกอะดูดิผมอัพเผลออัพเลเวลไปตั้ง98แล้วบอกเลยว่าโอ้โหเสียแบบ เสียหายหลายแสนนะครับผม ปึ๊บ โอเคกลับมาเหมือนเดิม อันนี้อะไรก็จะ drop พลังไว้นะเพราะว่าตอนนี้เซิร์ฟผมยังไม่ค่อยมีคนเก่งเท่าไหร่ผมก็เป็นแบบน่าจะเป็นผู้เล่นใหม่ค่อนข้างที่เยอะนะก็เลยแบบ ไม่ได้แบบดันพลังขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้เติมขนาดนั้นนะผมก็โอเค ต่อไปที่พูดถึงว่าดาวหาได้จากไหนใช่ไหมก็จะมี มันไม่น่าจะมีหรอกผมว่าถ้าจะให้แนะนำก็คือ2อันนี้แล้วก็ ลังโจรนี่ก็จะไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นโอเค ก็คือดาวเนี่ยถ้าจะให้พูดถึงว่าให้สกัดยังไงก็สกัดแค่ตัวแบกครับผมตัวหลังๆเนี่ยเอาไว้สกัดไว้ถึงแค่บวก7บวก6บวก7ก็พอละเพราะว่ามันจะมีในภารกิจ7วันนะว่าให้สกัดประมาณ6 7นะก็จะได้ของฟรีมาใช้นะก็คือเป็นหินคว้าดาวเพิ่มนั่นแหละ แล้วก็สกัดตัวหลักได้อันนี้คือดีนะทำให้สมดุลขึ้นมาอีกนิดนึงพลังก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงก็ยังดีนะผม แล้วก็ไม่รู้ว่ากล่องนี้สามารถหาได้ไหมน่าแต่ว่ามันได้มีของทุกอย่างนั่นแหละไปดูก่อน ปุ๊บ เฮ้ยถือว่าโชคดีนะได้ของส้มมาแล้วก็ได้ตัวเปิดมันอันหนึ่ง <laughs> โอเคเลยแหละ ปุ๊บ ร้านค้าเกียรติยศที่พูดว่ามันเนี่ยมันมีขายใช่ไหมแต่ผมจะไม่แนะนำให้ซื้อนะเพราะว่ามัน ค่อนข้างที่จะเปลืองงบโดยใช้เหตุนะให้ซื้อแค่นี่ครับ2อันนี้ต้นเกมเนี่ยเราซื้อแค่ยาก้าวหน้า2อันนี้ก็พอครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆที่อธิบายแบบนิดเดียวยิบย่อยนิดเดียวครับโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะผมไว้เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับ part นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเย้